ในปี 2011 ได้เกิดการชุมนุมครั้งใหญ่เกิดขึ้นในซีเรีย เหตุเกิดจากมีกลุ่มนักเรียนกลุ่มหนึ่งในเมืองดาราทางตอนใต้ของซีเรีย เขียนกราฟฟิตี้บนกำแพงว่าประชาชนต้องการให้ระบอบนี้ล่มสลาย จนทำให้เกิดไฟแค้นของการชุมนุมเกิดขึ้น การประท้วงขยายวงกว้างมากขึ้น จากการประชุมเรียกร้องการปฏิรูปประชาธิปไตย กลายเป็นการประท้วงทั้งประเทศ ทั้งในโฮมส์ ฮามา ดามัสกัส และอเลปโป โดยการตอบโต้ของรัฐบาลอัสซาดได้ใช้กำลังทหารและตำรวจจำนวนมาก เพื่อสลายการชุมนุม มีการยิงผู้ประท้วง ปิดกั้นอินเทอร์เน็ต และจับกุมผู้ที่เห็นต่างจำนวนมาก ทำให้สถานการณ์บานปลายมากขึ้น จากตอนแรกเป็นเพียงแค่การชุมนุม จนกลายเป็นสงครามกลางเมืองครั้งใหญ่ที่เกิดขึ้นในปี 2011 ซีเรียในช่วงปี 2015 หลังจากที่สงครามยืดเยื้อมาหลายปี ซีเรียได้แตกเป็นเสี่ยงๆอย่างเห็นได้ชัด เริ่มจากฝั่งรัฐบาลอัสซาด พวกเขาได้ยึดเฉพาะเมืองหลวง เช่นดามัสกัส เส้นทางบางส่วนของชายฝั่งตะวันตก และพื้นที่ที่มีชุมชนอาลาวี หรือเรียกง่ายๆก็คือฐานอำนาจดั้งเดิมของอัสซาด ฝ่ายกบฏซีเรีย หรือกลุ่ม Free Syria Army ที่เราเห็นกันในปัจจุบัน กลุ่มนี้ได้รับการสนับสนุนจากตะวันตก ตุรกี ซาอุ กาตาร์ โดยคุมพื้นที่เป็นวงกว้าง ไม่ว่าจะเป็นทางตอนเหนือและทางตะวันตกเฉียงใต้ ไอซิส หรือกลุ่มรัฐอิสลาม ในช่วงปี 2013 ถึงปี 2014 พวกเขาได้บุกยึดและข้ามพื้นที่พรมแดนของซีเรียและอิรักเข้ามา ตั้งคาริฟ ที่เมืองราคา ที่ซีเรีย และมูซูที่อิรัก ภายในเวลาไม่นาน พวกเขาสามารถควบคุมพื้นที่กว้างได้หลายจังหวัดของซีเรีย เช่นราคา และบางส่วนของเดอีเอสซอ และชาวเคิร์ด พวกเขาได้ตั้งเขตปกครองตนเอง โรจาวาทางตอนเหนือและใกล้ชายแดนตุรกี และกลายเป็นกองกำลังสำคัญที่ต่อสู้กับไอซิส สรุปได้ในช่วงนั้น รัฐบาลอัสซาดควบคุมพื้นที่ได้เหลือน้อยกว่าครึ่งประเทศ และมีแนวโน้มที่จะแพ้ในสงคราม ถ้าไม่มีการช่วยเหลือจากภายนอกประเทศ พันธมิตรที่สำคัญของอัสซาดไม่ว่าจะเป็นรัสเซีย อิหร่าน เฮซบอลเลาะห์จากเลบานอน มองว่านี่คือเส้นแดง เพราะหากรัฐบาลอัสซาดล่ม รัสเซียจะเสียฐานทัพทะเลแดง Tartus ของรัสเซียในทะเลเมดิเตอร์เรเนียน ส่วนอิหร่านจะเสียพันธมิตรสายตรงที่เชื่อมไปยังเฮซบอลเลาะห์ในเลบานอน และสุดท้ายดุลอำนาจในตะวันออกกลางจะเปลี่ยนไปเข้าข้างตะวันตกและพันธมิตรอาหรับมากขึ้น รัฐบาลซีเรียอยู่ในจุดที่เกือบจะล่มสลาย และนี่คือเหตุผลที่ว่าทำไมรัสเซียถึงตัดสินใจเข้าแทรกแซงโดยตรง และได้มีการสนับสนุนโดยกลุ่มรัฐบาลอัสซาด วันที่ 30 กันยายน ปี 2015 สภาสหพันธรัฐรัสเซียอนุมัติการใช้กำลังทหารในต่างประเทศ ในวันเดียวกันกองกำลังทางอากาศของรัสเซียได้เริ่มโจมตีทางอากาศเป็นครั้งแรกในซีเรีย โดยมีเป้าหมายหลักคือกลุ่มไอซิส ปฏิบัติการในซีเรียครั้งนี้โครงสร้างบัญชาการระดับสูงสุดจะตัดสินใจโดยประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินร่วมกับรัฐมนตรีกลาโหมเซอร์เกย์ชอยกูและเสนาธิการทหารวาเลรีกาลาซิมอฟโดยมีการตั้งฐานทัพอากาศที่มีชื่อว่าฐานทัพไฮไมมีอยู่ที่เมืองลาดาเกีย ที่นำโดยพันเอกอเล็กซานเดอร์ ดูวานิคอฟแม่ทัพคนแรกของปฏิบัติการในซีเรียมีบทบาทวางระบบการโจมตีทางอากาศและประสานงานกับกองทัพซีเรียอิหร่านและฮิสบอลเลาะห์ ในช่วงตุลาคมปี 2015 รัสเซียได้แสดงพลังด้วยการยิงขีปนาวุธครูซหรือคาลิบาร์จากเรือรบทะเลในแคสเปียนใส่เป้าหมายในซีเรียระยะทางกว่า 1,500 กิโลเมตรถือเป็นครั้งแรกที่ใช้การโจมตีแบบข้ามภูมิภาคในสงครามครั้งนี้ นอกจากจะมีปฏิบัติการทางเรือและทางอากาศแล้วยังมีการปฏิบัติการทางบกด้วยเช่นกัน รัสเซียได้เป็นที่ปรึกษาให้กับทหารของซีเรียโดยมีหน่วยพิเศษอย่างสเปซนาและ GRU และแวกเนอร์เป็นที่ปรึกษาร่วมการสู้รบของกองทัพซีเรียโดยเฉพาะปฏิบัติการในพาไมลาเดเอโซและการยึดอาเลโปแต่ละหน่วยในปฏิบัติการนี้ทำอะไรกันบ้างเริ่มจากรัสเซีย Aerospace Force VKS กองทัพอากาศรัสเซียทำหน้าที่โจมตีทางอากาศ Close Air Support Strategic Strike บินลาดตระเวนยิงระเบิดนำวิถีและใช้เครื่องบินทิ้งระเบิดระยะไกลเช่นตู่ 22M3 ตู่ 95 หรือตู่ 160 เพื่อถล่มเป้าหมายระยะไกลงานนี้เป็นหัวใจของการเปลี่ยนแนวรบให้กับรัฐบาล 2. รัสเซียเนวี่ทำหน้าที่ให้แพลตฟอร์มยิงขีปนาวุธครูซเช่นคาลิบาจากเรือรบและต่อมาจากเรือดำน้ำและการสนับสนุน supply ผ่าน Tartus 3. เปสนาต SSO GRU หน่วยรบพิเศษและหน่วยข่าวกรองต่างๆทำหน้าที่ส่งที่ปรึกษาทำภารกิจลาดตระเวนรวบรวมข้อมูลข่าวสารเป็น forward controllers เพื่อบอกพิกัดเป้าหมายสำหรับการโจมตีทางอากาศบางหน่วยรับบทเป็นผู้นำปฏิบัติการพิเศษต่างๆ 4. Wagner Group หรือทหารรับจ้าง PMC ทำหน้าที่ในการรบแนวหน้าสนับสนุนการควบคุมพื้นที่เชิงรุกเช่นพาไมลาทำงานร่วมกับ SAA เป็น Shock Troops และช่วย train หน่วยพิเศษของซีเรียกิจกรรมของ Wagner มีการรายงานอย่างกว้างขวางเกี่ยวกับลักษณะการสั่งการการรับมือและมีความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนกับทางกระทรวงกลาโหม 5. รัสเซีย Military Police หรือสหหน้าที่ของเขาคือหลังจากการยึดเมืองขนาดใหญ่อย่างเช่นอาเลโปจะส่ง MP หรือสหเข้าไปรักษาความสงบตั้งจุดตรวจคุมนักโทษการอพยพและทำหน้าที่ Deconfliction กับกองกำลังอื่นๆ 6. Electric Warfare and ISR เป็นระบบข่าวกรองที่รบในคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า หน้าที่ของเขาคือรบกวนการสื่อสารของฝ่ายตรงข้าม ป้องกันระบบนำทางของโดรนของศัตรูทำงานร่วมกับการสื่อสารเพื่อที่ได้ข้อมูลที่แม่นยำในการโจมตี รายงานชี้ว่ารัสเซียได้นำระบบ EW หลายชนิดมาใช้ที่ซีเรีย เพื่อทดสอบและเพิ่มความชำนาญ 7. หน่วยข่าวกรองและการทูต FSB GRU SVR หรือพวกรัฐบาลกลางทำหน้าที่เชิงอำนาจนอกสนามรบ ปฏิบัติการข้อมูลข่าวสาร ใช้เวที UN ในการเจรจา ควบคุม สื่อ ทั้งในและนอกประเทศ เกิดปฏิบัติการหลายอย่างเกิดขึ้นในซีเรีย ของทหารซีเรียและทหารรัสเซีย ผมจะเล่าเหตุการณ์ที่สำคัญอย่างเช่นที่พาไมลา ในเดือนพฤษภาคมปี 2025 กลุ่มไอซิสได้บุกเข้ายึดเมืองพาไมลาได้จากกองทัพซีเรีย มีการทำลายโบราณสถานหลายแห่ง เช่นวิหารเบล ซุ้มโค้งแห่งชัยชนะ เป็นข่าวใหญ่ไปทั่วโลก แสดงให้เห็นว่าไอซิสขยายอำนาจลึกเข้ามาในซีเรียมากขึ้น และในเดือนกันยายนของปี 2015 รัสเซียเริ่มเข้าแทรกแซงทางการทหารในซีเรียอย่างเป็นทางการ และเริ่มโจมตีทางอากาศสนับสนุน ในเดือนมีนาคมของปี 2016 กองทัพรัฐบาลซีเรียได้รับการสนับสนุนจากกองทัพอากาศรัสเซียทำให้ยึดคืนพาเมลาได้สำเร็จ โดยรัสเซียได้ใช้ปฏิบัติการนี้เป็นตัวอย่างของความสำเร็จ ว่าพวกเขาสามารถช่วยเหลือรัฐบาลซีเรีย และต่อต้านพวกกลุ่มไอซิสได้ เดือนพฤษภาคมของปี 2016 รัสเซียได้จัดคอนเสิร์ตคลาสสิกกลางซากโบราณพาไมลา โดยวงออเคสตราจากรัสเซีย นำโดยวาเลรี เกอร์กิเยฟ โดยใช้เป็นซอฟต์พาวเวอร์แสดงว่ารัสเซียคือผู้ฟื้นฟูอารยธรรมจากความป่าเถื่อนของไอซิส ต่อมาในเดือนธันวาคมของปี 2016 ไอซิสได้บุกกลับเข้ามายึดพาไมลาอีกครั้งหนึ่ง แต่ณตอนนั้นกองทัพของซีเรียกำลังสู้รบอยู่ที่อเลโป เลยไม่สามารถเคลื่อนกำลังพลเข้ามาป้องกันพาไมลาได้ ต่อมาในเดือนมีนาคมของปี 2017 รัสเซียและกองทัพซีเรียได้ยึดพาไมลาคืนเป็นครั้งที่2 คราวนี้มั่นคงกว่าเดิม เพราะถือเป็นชัยชนะซ้ำที่ยืนยันอิทธิพลของรัสเซียในซีเรียได้ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Star Citizen เกมจำลองชีวิตในจักรวาลสุดสมจริง ที่คุณสามารถเป็นได้ทุกอย่าง ตั้งแต่ทหารรับจ้าง นักล่าเงินรางวัล จนไปถึงนักสำรวจอวกาศในโลกอนาคต และถ้าคุณอยากเริ่มต้นแบบไม่ต้องบินคนเดียว เข้าร่วมกับเราเลย Star Citizen Thai Alliance ชุมชนคนไทยที่คอยช่วยสอน แนะนำและออกภารกิจร่วมกันในทุกเซิร์ฟเวอร์ ไม่ว่าคุณจะมือใหม่หรือสาย hardcore ที่นี่คือบ้านของนักบินไทยทุกคนในจักรวาล Star Citizen เข้าร่วมกับพวกเราได้แล้วที่ Discord ลิงก์ใต้คลิปนี้ แล้วเจอกันในอวกาศ อย่างที่เรารู้กันว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมดนี้ไม่ได้มีเพียงแค่รัสเซียที่เข้ามา มีกองทัพสหรัฐได้เข้ามาที่ซีเรียด้วยเช่นกัน หลังจากที่รัสเซียได้ส่งกองทัพอากาศเข้าไปช่วยรัฐบาลซีเรียในตอนปี 2015 สหรัฐอเมริกาและรัสเซียมีการตั้งช่องทางติดต่อเฉพาะกิจเพื่อป้องกันอุบัติเหตุทางอากาศ เช่นการชนกันหรือการโจมตีผิดฝ่าย ทั้งสองฝ่ายก็ยังมีจุดยืนร่วมกันนั่นคือการต่อต้านไอซิสและกลุ่มก่อการร้ายในตะวันออกกลาง แม้จะอยู่คนละฝั่งทางการทหารหรือทางการเมืองก็ตาม แต่ก็ต้องยอมรับนะครับว่าประสานงานกันเพื่อให้ไม่ยิงกันเอง ในช่วงนั้นกองทัพอากาศของรัสเซียก็ได้โจมตีทางอากาศทางตอนเหนือของซีเรียซะส่วนใหญ่ ส่วนสหรัฐอเมริกาจะโจมตีทางตะวันออกเฉียงเหนือ ร่วมกับกองกำลังชาวเคิร์ด SDF ทั้งสองฝ่ายมีการแบ่งโซนการปฏิบัติการอย่างชัดเจนไม่ล้ำเขตกัน แต่หลังจากที่ร่วมมือกันได้สักพักหนึ่ง ต่างฝ่ายก็ต่างระแวงกัน ในช่วงของปี 2017 รัสเซียได้หนุนรัฐบาลอัสซาด ส่วนสหรัฐอเมริกาได้หนุนฝ่ายกบฏและ SDF โดยเฉพาะกลุ่มในซีเรียและตะวันออกกลาง แม้มีข้อตกลงว่าจะไม่โจมตี แต่เริ่มเกิดเหตุการณ์เข้าใจผิดกันบ่อยครั้ง อย่างเช่นเหตุการณ์ในกุมภาพันธ์ปี 2018 ที่เดออีเอสซอ โดยกองกำลังของแวกเนอร์ได้เคลื่อนไหวใกล้กับฐานทัพของสหรัฐที่คาชมัมสหรัฐเลยได้นำเครื่องบิน 430 ติด gunship โจมตีกลุ่มทหารที่อยู่ด้านล่าง เหตุการณ์นี้ทำให้ทหารรับจ้างรัสเซียหลายคน เสียชีวิตลง เหตุการณ์นี้ถือว่าเป็นการปะทะรัสเซียอเมริกาโดยตรงที่ใหญ่ที่สุดในสงครามซีเรีย แต่ต้องบอกก่อนว่าทั้งสองฝ่ายอาจจะเกิดจากความเข้าใจผิดกัน แม้ทั้งสองประเทศนี้ไม่อยากจะให้ถึงขั้นสงคราม แต่ก็หลีกเลี่ยงไม่ได้ในสนามรบจริง ที่มีหลายฝ่ายพัวพันกันเต็มไปหมด หลังจากที่ไอซิสอ่อนแรงลงในช่วงปี 2019 ทั้งรัสเซียและสหรัฐต่างคนก็ต่างมีกำลังในซีเรีย โดยเฉพาะทางตอนเหนือและทางตะวันออกเฉียงเหนือ เริ่มเกิดเหตุการณ์ชนกันปะทะกันเชิงจิตวิทยามากขึ้น อย่างเช่นเหตุการณ์ที่รถหุ้มเกราะของรัสเซียชนกับหน่วยลาดตระเวนของสหรัฐ หรืออย่างเครื่องบินของรัสเซีย บินรบกวนโดรนสหรัฐที่ลาดตระเวนอยู่เหนือซีเรีย แม้ว่าเหตุการณ์เหล่านี้จะผ่านไปแล้ว แต่ก็ยังมีช่วงจังหวะหนึ่งที่พวกเขาได้มาคุยกัน ได้มาลาดตระเวนร่วมกัน และได้ถ่ายรูปร่วมกัน เหมือนอย่างในภาพนี้ ปลายปี 2024 จุดเปลี่ยนครั้งใหญ่ รัฐบาลของบาชาร์ อัสซาดถูกโค่นล้มจากความไม่พอใจภายในประเทศ และแรงกดดันระหว่างประเทศ หลังจากที่ครองอำนาจมามากกว่า 20 ปี เกิดรัฐบาลใหม่ชั่วคราวในซีเรียเกิดขึ้น ที่ได้รับการสนับสนุนจากหลายชาติอาหรับ โดยรัฐบาลใหม่นี้ไม่ได้หนุนรัสเซียแบบรัฐบาลบาชาร์ อัสซาดอีกต่อไป เมื่ออาซาดล่มมันก็เหมือนกับรัสเซียสูญเสียเสาหลักที่ค้ำอิทธิพลในซีเรียตลอด 10 ปีที่ผ่านมาทำให้ช่วงต้นปีของปี 2025 รัสเซียได้เริ่มลดกำลังพลลงโดยรัฐบาลใหม่ของซีเรียประกาศว่าไม่มีเหตุผลที่รัสเซียจะต้องคงกำลังทหารในซีเรียอีกต่อไปและจะเริ่มเจรจาทบทวนข้อตกลงทางการทหารใหม่ทั้งหมดรัสเซียตอบโต้ด้วยการระบุว่าจะถอนกำลังบางส่วนออกแต่ยังคงอยู่เพื่อรักษาภารกิจและความมั่นคงของรัฐบาลและฐานทัพต่างๆทางเทคนิคเอาไว้ โดยมีรายงานว่ารัสเซียถอนกำลังทหารแนวหน้าและเครื่องบินส่วนหนึ่งกลับประเทศไปแล้วแต่ก็ยังคงรักษาฐานที่มั่นใหญ่ๆเอาไว้อย่างเช่นฐานทัพอากาศที่ไฮไมมีและท่าเรือทางทะเลอย่าง Tartus ในกลางปีของปี 2025 ภารกิจจบลงอย่างไม่เป็นทางการรัสเซียเริ่มขนยุทโธปกรณ์รถถังเครื่องบินกลับบ้าน และในปลายปีของปี 2025 สื่อรัสเซียได้รายงานแล้วว่าพวกเขาสามารถปฏิบัติการในซีเรียได้บรรลุ เป้าหมายทางยุทธศาสตร์แล้วนั่นคือการสกัดกลุ่มไอซิสและกองกำลังที่เหลือใน Tartus และฮาไมเมียเปลี่ยนสถานะเป็นกองกำลังสนับสนุนทางเทคนิคแทนที่จะเป็นกำลังรบโดยตรงบทสรุปของสงครามนี้ 10 ปีหลังจากที่รัสเซียเข้าสู่สงครามซีเรียพวกเขาสามารถช่วยรัฐบาลบาชาร์ อัสซาดยื้ออำนาจเอาไว้ได้และทำลายอิทธิพลของกลุ่มไอซิส และสร้างฐานที่มั่นในเมดิเตอร์เรเนียนการเมืองดันเปลี่ยน สิ่งที่เหลืออยู่ก็คือฐานทัพที่เงียบสงบ กับทหารบางส่วนที่เตรียมกลับบ้าน สงครามซีเรียสำหรับรัสเซียแล้วได้จบลงไม่ได้พ่ายแพ้ แต่ก็ไม่ได้อาจจะเรียกว่าชนะได้เต็มปาก ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปทหารรัสเซียในซีเรียนะครับก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่รับชมมาถึงจุดนี้ถ้าเกิดใครชอบนะครับฝากกดไลค์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับพวกผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับและคลิปหน้าจะเป็นเรื่องอะไรรอติดตามรับชมกันได้เลยครับส่วนวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม